สวัสดีค่ะ ก่อนอื่นก็ขอแนะนำตัวก่อนนะคะ ทีมค่ะเป็น Interior Designer ของทาง Condo Solution ค่ะ วันนี้ค่ะ ทีมพาคุณผู้ชมเนี่ยมาอยู่กันที่คอนโดที่ปังที่สุดในย่านลาดพร้าวค่ะ เราอยู่กันที่ Life ลาดพร้าวนั่นเองค่ะ สงสัยกันไหมคะว่าวันนี้ทีมพาคุณผู้ชมมาทำอะไร วันนี้ทีมพาคุณผู้ชมมาชมไอเดียการตกแต่งห้องที่บอกได้เลยว่าว้าวมากๆ แต่จะว้าวขนาดไหนเราไปชมกันดีกว่าค่ะ เอาละค่ะ ตอนนี้นะคะ เราก็ถึงห้องลูกค้าเป็นที่เรียบร้อยแล้วค่ะ อย่ารอช้าค่ะ เราไปชมห้องกันดีกว่าค่ะ นี่เลยค่ะ ตอนนี้เราก็เข้ามาอยู่กันในห้องรับแขกแล้วนะคะ โจทย์ที่ทางลูกค้าให้ทาง interior มาเนี่ยก็คือพื้นที่น้อยนะคะ แต่ว่าของเยอะเราเลยจัดการค่ะ โดยการออกแบบนะคะ เป็นผนังที่สามารถจัดเก็บของได้อย่างเยอะมากๆ เรียกได้ว่าหายห่วงเลย ถ้าลูกค้ามีของเยอะเดี๋ยวดูด้านในกันบ้างนะคะ ตัวนี้ก็จะเป็นตู้นะสำหรับเก็บของนะคะ เรามาดูในส่วนต่อมากันค่ะ ตัวนี้นะคะ ลูกค้าก็ต้องการให้เป็นมุมอเนกประสงค์ค่ะ เราก็ทำการกุเป็นผนังประดับนะคะ เพื่อเพิ่ม layer แล้วก็ให้เขาเนี่ยได้เข้ากันทั้งห้องนะคะ ตรงนี้เราก็เสริมในส่วนของตัวกระจกเงาทองเข้าไปค่ะ เพื่อเพิ่มให้ห้องเนี่ยมันดูมีมิติมากขึ้นนะคะ ส่วนตรงนี้เนี่ยเราจะทำเป็นในส่วนของ dining นะคะ โต๊ะทานข้าวหรือว่าจะนั่งเล่นแบบนี้ก็สามารถทำได้ค่ะ ถ้าห้องเนี่ยมีสวิตช์ไฟไม่ต้องกังวลเลยค่ะ เพราะว่าเรานะคะสามารถจัดการค่ะ ย้ายสวิตช์ไฟนะคะของตัวห้องเนี่ยเข้ามาอยู่บนผนังประดับได้ค่ะ ที่สำคัญคุณผู้ชมมาดูตรงนี้นิดนึงค่ะ เราทำการกุกระจกด้านหลังนะคะ เข้าไปเพื่อให้มันดูหรูหราแล้วก็ห้องดูกว้างมากขึ้นนะคะ ส่วนริมกระจกค่ะ เราทำการเจียริมนะคะ เพื่อเก็บขอบเก็บมุมค่ะ และที่ไม่พูดถึงก็คงไม่ได้ค่ะ ก็คงจะเป็นเจ้าโซฟาตัวเก่งตัวนี้เลย ตัวนี้เขาพิเศษสามารถปรับระดับได้ค่ะคุณผู้ชม อันนี้เลยดึงออกมานะคะ แล้วก็ ทำการปรับเขานะคะ ตัวนี้เนี่ยก็สามารถจะปรับเอนนอนราบก็ได้ค่ะ หรือว่านั่งดูทีวีชิลๆก็สามารถทำได้ค่ะ แล้วเก็บง่ายมากทุกคน สามารถจัดเก็บได้เรียบร้อย เรียกได้ว่าไม่เปลืองพื้นที่ใช้สอยในห้องเลยค่ะ เข้ามาในส่วนถัดมาเลยค่ะ ตัวนี้เป็นห้องนอนนะคะทุกคน ตัวนี้ค่ะ โจทย์ที่ทางเรานะคะได้รับมาเนี่ยก็คือ แปลนห้องเนี่ยเขามีช่องสายไฟเล็กๆอยู่ประมาณ 15 เซนค่ะ ทีนี้เนี่ยลูกค้าไม่อยากจะปล่อยให้พื้นที่เนี่ยมันว่างเปล่านะคะ เราก็เลยจัดการค่ะโดยการเสริมนะคะ เป็นตู้เก็บของขนาดเล็กค่ะคุณผู้ชม สามารถวางของนะคะ ไม่ว่าจะเป็นหนังสือหรือว่าโชว์ของเล็กๆก็ได้ค่ะ ส่วนด้านหลังนะคะ มันก็จะมีปลั๊กค่ะที่อยู่ด้านหลังนะ เราก็เลยเสริมนะคะ ตัวตู้แล้วก็ทำการย้ายปลั๊กออกมาใช้งานด้านหน้าค่ะ ตรงนี้นะคะเราก็สามารถแทนเป็นตู้ข้างเตียงได้เลยทุกคน เพราะว่าเราสามารถเสียบโทรศัพท์ชาร์จตรงนี้ได้เลยนะคะ แล้วก็ต่อมามาถึงตัวเตียงค่ะ ด้านล่างเนี่ยก็สามารถจัดเก็บของได้อีกพื้นที่เนี่ยใช้คุ้มค่ามากๆเลยค่ะเราทำโต๊ะทำงานนะคะที่บิวอินเข้ากับผนังค่ะ ส่วนความลึกของโต๊ะเนี่ยก็แค่ 45 เซนเท่านั้นเองค่ะ มาถึงในส่วนของปลายเท้ากันบ้างนะคะ เราก็เสริมเป็นตู้ลิ้นชักใต้ทีวีค่ะ หน้าบานเนี่ยนะคะก็เป็นระบบ Push to Open นะคะ ไร้มือจับเลยนะคะทุกคน มาถึงห้องสุดท้ายกันแล้วนะคะ ก็คือเป็นห้อง Walk-in Closet นั่นเองค่ะ โต๊ะแป้งเราก็ทำการ built in นะคะ ติดผนังก็คือไม่ต้องกลัวเลยเรื่องฝุ่นนะคะ มาดู ตรงนี้กันค่ะคุณผู้ชม ตัวนี้นะคะ เราทำการย้ายปลั๊กค่ะจากเดิมนะคะ ทางโครงการเนี่ยเขาทำมาก็คือตรงนี้บริเวณนี้นะคะ เราก็ทำการย้ายปลั๊กค่ะ ให้ลูกค้าสามารถใช้งานตรงนี้ได้สะดวกนะคะ มาค่ะ ดูที่ตู้เสื้อผ้ากันบ้างคือยิ่งใหญ่อลังการมากทีมชอบมากๆเลยนะคะ สามารถส่องแต่งตัวได้ 360 องศาอีกคุณผู้ชม ตัวฐานของตู้เนี่ยเราก็ทำการแปะเป็นสีอลูมิเนียมนะคะ ซึ่งลิงก์กับวัสดุตรงกรอบเขาเลย ส่วนด้านในค่ะ โอ้โห ใส่เสื้อผ้าได้เยอะมากๆคุณผู้ชม ลูกค้าก็สามารถเลือกนะคะ option การแขวนได้นะ ทุกคนใครที่สาย F สายช็อปเสื้อผ้าเนี่ยค่ะ ตู้นี้ไม่ควรพลาดเลยค่ะ ขอกระซิบอีกนิดนึงค่ะคุณผู้ชม ว่าทีมช่างของเราเนี่ยสามารถทำได้มากกว่านี้นะคะทั้งการ drop ฝ้าค่ะ ปูพื้นนะคะ ติดฟิล์มกันร้อน แล้วก็ติดตั้งผ้าม่านวอลเปเปอร์ค่ะทุกคน แล้วก็หลายคนอาจจะสงสัยค่ะว่าโอ้โหแต่งห้องเนี้ยบหรูขนาดนี้เนี่ยเราใช้เวลาเท่าไหร่ในการติดตั้งนะคะ ทีมต้องบอกเลยว่าให้เวลาแค่ 20 วันเท่านั้นค่ะ ตั้งแต่กระบวนการแรกยันกระบวนการสุดท้ายเลยค่ะ
เอาละค่ะ ตอนนี้เราก็เดินทางมาถึงช่วงสุดท้ายแล้ว เป็นยังไงบ้างคะ กับการที่ทีมพาทัวร์ดูการตกแต่งห้อง ตั้งแต่ขั้นตอนแรกยันขั้นตอนสุดท้ายเลย หากคุณผู้ชมค่ะ อยากจะมีห้องสวยๆ แบบนี้ ก็สามารถแวะเข้ามาพูดคุยติดต่อกันได้ค่ะ ที่ SB Design Square แล้วเดินตรงมาที่โซน Condo Solution ได้เลยค่ะ เรามีทีม Interior Designer คอยให้คำปรึกษาและตอบทุกข้อสงสัยให้กับคุณลูกค้าค่ะ วันนี้ก็หมดเวลาของทีมแล้วต้องขอตัวลาไปก่อน แล้วพบกันใหม่ค่ะ สวัสดีค่ะ